ทำบุญเสร็จแล้วเราก็จะไปตีฆ้องกัน ว่าความหมายของการตีฆ้องอ่ะ เขาตีเพื่ออะไร เขาตีทำไม ทำไมต้องตีฆ้องตีระฆังด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ลูบแล้วดีตีแล้วรวยการตีฆ้อง เสียงดังกังวานมากนะครับ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตีไปเพื่อ นะครับ เพื่อให้คนข้างนอกเขาได้ยินได้รู้ว่าเออตรงนี้มีการอนุโมทนาทำบุญหรือเออมีงานบุญ คนข้างนอกเขาอยากจะมาเขามีจิตใจที่ เอ่อนอบน้อมที่อยากจะทำบุญเขาก็อนุโมทนากับเสียงที่เขาได้ยิน อานิสงส์ก็ได้รับนะครับได้รับเหมือนกัน นะครับ <laughs> ให้มือไม่ต้องจิกนะ เอาขนมปังอย่างเดียว <laughs> เกาะเต็มมือเลยเว้ย หมดแล้ว หมดแล้ว